วันที่ 19 กันยายน ปี 2566 นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวยุภา นาหนองตูม รองผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ร่วมกันต้อนรับ นายเดโชวัต ทักคุ้ม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ที่มาให้กำลังใจนักเรียนในโครงการ ณ อาคารโรงฝึกงานเทคนิคพื้นฐาน วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี โดยโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความตั้งใจสูง แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้เรียนฟรี กินฟรี อยู่ฟรี จบแล้วมีงานทำ 100%